อีแม่ อีแม่ อีแม่
ไอ้อย่างไกด์
โอ้ยอีแม่พอข่าวเนี้ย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 มิจฉาชีพบัดเดี๋ยวนะต้องมีสปะแต่อุ้ยอีแม่ อีแม่อยู่บ้านคนเดียวอ่ะอีแม่ต้องระวังตัวนะบัดนี้ไปอู้กับไผ่ไปเลยเนอะแล้วก็บัดนี้เปิดประตูไผ่เข้ามาในบ้านนะเข้าใจก่อ
ไก่ไม่ต้องห่วงแม่หรอกตัวอายุตาใดแม่อายุตาใดโอ้ไม่ต้องมาสอนแม่
อืมขอมันเตะตัวอีแม่
อ้าว วันนี้ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วเนาะแม่หลวงก็มีเรื่องสำคัญที่จะมาแจ้งให้ทราบนะ วางนี่นะตำละแวกหมู่บ้านเฮาตำตำบลเฮานี่นะมีคนแปลกหน้ามาแวดแวดวันวันนะมิจฉาชีพนักขนาดบัดเดียวนี่หมู่สิบสองนะป้าแปงลูกบ้านปหลวงบัดโดนไปแล้วหนึ่งคนผู้ก่อมันตึงมาสปะทุกรูปแบบนะเนอะมาต้องไปเปิดประตูบ้านฮับไขคนแปลกหน้าที่ไหนมาต้องคือเปิดเข้ามา
อีแม่อันก็หมู่สิบสองอ่ะเปิ้นโดนแล้วนะระวังตัวไว้เนอะ
เฮ้ยจะไปปาก ก็เนี่ยแปลงอ่ะมันบัดลวกหรอกตันคนที่ไหนฮั่นปึงมันโดนประจุหัวเอานะกา
อีแม่
ก็มันแต้เหรออุ้ยจะมีไผ่มาเปิดประตูคนอื่นเข้าบ้านมีกับคนเหงาตาอากา
อ่ะหูก็ดีละบ่เปิดก็ดีใจตัวนะป้าเนอะแต่ยังใดเนี่ยแม่หลวงก็ต้องมาอู้อยู่ดีเพราะมันเป็นหน้าที่ของแม่หลวงที่ต้องมาแจ้งข่าวให้ลูกบ้านหู้กูคนหู้ไว้ก่อนป้องกันไว้ดีเหลือต้องมาแก้ไขทีหลังเนาะ วันนี้ก็มีอย่างละแต่ยะ
อันบะมีอย่างละป้าจะเมื่อบ้านก่อนเนอะป้าจะฟังบรรยากาศเนี่ยงานที่บ้านนะแม่หลวง
เจ้า
อันไกลขอตัวกันนะแม่หลวงเนอะสวัสดีครับ ไปแม่ปิ๊ก
ไป ปิดบ้านเฮา
โอ้ยโอ้ยก็ต้องฟังพ่อกับแม่เขาอย่าไปเถียงอะไรอย่างนี้เขานะโอ้ยหนอ
ป้าเจ้า ป้า
บ่ได้น้อง
รู้จักบ้านคุณสายท้องกับเจ้า
บ้านไข่ก็น้อง
บ้านคุณสายท้องอะเจ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยสายท้องแจมว่าวอะเจ้า
โอ้ สายทองแจ่มว่าว นามสกุลแจ่มว่าวนี่มันตั้งหมู่แปดสายทองแจ่มว่าวหมู่แปดไหมเนาะอันเนี้ยมันหมู่ห้าน้องมาพิษหมู่
เออ น้องมาพิษโมกันนี่ น้องหนาขับรถมาจาดไก่
เออแล้วจะแย่ใดก็เปิ้นอ่ะ
ป้าเปิ้นสั่งของไว้อะเจ้า พอดีว่าเจ้าหมูเปิ้นเคยสั่งละรอบนึงเปิ้นว่าใจดีเปิ้นก็เลยบอกต่อกันนะเจ้า
โอ้อ่านให้เหมาะ
โอ้ย ป้าเจ้าสุมาตนะเจ้าน้องขอเข้าห้องน้ำน้อยหนึ่งได้ก็เจ้าน้องใครเหี่ยวขนาดขับรถมาจาดไก่
เออได้กันได้กันมามามาเข้ามา
ขอบคุณเจ้าป้า ขอบคุณเจ้า
ไปไป ปุ่นปุ่นปุ่นห้องน้ำตั้งเพะตั้งเพะ
เจ้า ขอบคุณนักๆนะเจ้าป้า
อ้าว
ตั้งนอกหนาฮ้อนขนาด บ้านป้านี่เย็นสบายดีนะเจ้า
บ้านป้านี่นะตึงเย็นสุดปีสุดแรงป้าแปลงบ้านนะยกขึ้นสูงแล้วลมมันผ่านเย็นจะตาย อ่ะอ่ะมาทอดกินน้ำก่อน
ขอบคุณนักๆนะเจ้าป้า ชื่นใจขนาดเลยป้า ป้านี่เป็นคนดีมีน้ำใจขนาดเลยนะเจ้า
<laughs> ป้าตึงเป็นจะเอี้ยะ ตามมูนี่นะภัยเดือดร้อนอะอย่างมีปัญหาอย่างนะตึงล้นมาหาป้าคนเดียวเนี่ย
เนี่ยป้า ป้ารู้จักป้าใส่ท้องเนาะแกนี่นะเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของน้องเลยเจ้า
โอ้
แกนี่นะฮะขนาด
โอ้กะ แล้วใส่ทองมันสั่งอะอย่างอ่ะ
สั่งสปะอย่างเจ้า รอบนี้แกสั่งครีม มีโปรโมชั่นด้วยนะป้า
โอ้กะ มีโปรโมชั่นด้วยกะ
เออว่าแต่ว่าดี ป้าจึงอย่างก็เจ้า
ป้าซอยป้าซอยเจ้า
โอ้ยป้าซอย สมัยสาวๆป้าไทยงามขนาดเลยตะขนาดอายุเต่าอี้แล้วยังงามขนาด
สมัยป้าสาวๆนะมีกะคนมาจีบป้านักขนาดป้ามใจใครเล่าเนอะ
หันกอนอกเนี่ยว่าแล้วแต่แต่เนี่ยป้าเคยประกวดนางงามมันก็หา
ป้าบ่ได้ประกวดสักกรรมอะ มีก็คนมาถามนักขนาดเพิ่งไปประกวดอะเป็นแม่ป้าบ่เพิ่งไปแม่ป้าบอกกลัวโดนจูอีว่า
อื มเนี่ยเนี่ยป้าถ้าป้าน่ะดูแลตัวเกาแหมน้อยสาวๆตามูนี่น่ะสู้ป้าบ่ได้สักคนเลยอะ เนี่ยไหนๆน้องก็มาละน้องจะเอาครีมของป้าใส่ท้องให้ป้าพอก่อนเนออันนี้เปิ่นสั่งไว้แล้วนะแต่ป้าพอก่อนได้เจ้า
โอ้กะกะดูรอดูล้อมเป็นจะได้ละ
ครีมตัวนี้นะป้ามันจ่วยข้างหน้าเขาเนี่ยเต่งตึงสาวๆนะโอ้ยสู้ป้าได้สักคนน่ะ
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเอาให้ป้าก่อนได้ก่อนแล้วตัวก็หาเฮ้อใส่ทองให้ไหม
ป้าเจ้ากระเจ้าแต่
เออเอาตัวหน้าตาใดก่อนเนี้ยตาใดอ่ะ
พอดีว่ามันเป็นโปรสุดท้ายแล้วเจ้าแล้วมันเป็นของป้าสายท้องเป็นตัวอ่ะ
อืมตัวเก่งเดี๋ยวตัวตึงเสาะหาของใหม่ได้เอาให้ป้าก่อนตาใดก็สามพันเก้าเนาะ เอาตังไปตังไป นี่สี่ปันเอาตัวเอาไปเลยแล้วตัวไม่ต้องทอนเนอะกะตัวมาไก่ห้อนกับห้อนเอาไปเลยเอาไปเลย
ก็ได้เจ้า นี่เจ้า
อีแม่ไม่อยากกินพ่องอ่ะ อีแม่ นายแม่ไปยังหน้า
ไก่ หน้าแม่เป็นอย่างมั่วคันขนาดแล้วแม่ใจบดีอ่ะ ป้าแม่ไปหาหมอกันแล้ว
โอ้ ไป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 เขาจะไปหาหมอแล้วลุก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 เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
คันขนาด
นั่งก่อนแม่นั่ง อืม อืม เป็นได้อีแม่ฮะโดนเปิ้นจุบะปอเนาะเสียงก้าหม่อมซองปันไกนะตึงซับหัวแต่แต่นะอีแม่นะอืม
ก็แล้วตัวจะมาซ้ำแม่ยังหยัง
โอ้ยอีแม่ก็ไม่หลวงเปิ้นตึงโอ้ตึงป่าชุมตึงประกาศอีแม่นะก็ตึงแบบฟัง อืม
ก็อีน้องนั่นน่ะมันมาขอเข้าห้องน้ำอ่ะแม่ก็เอ็นดูมันน่ะ
อืมตัวตึงนักแก่คนเท่านะมันตึงลึงหน้าบุญบุญดีเนอะเปิ้นนะประมาป้นหัวนะทำอันนะอีแม่ปูนเดี๋ยวไปกาทานปุละ
ใกล้อ่ะ บ้าคือแม่ล้ำเหลือ
ก็มันแต่หรออันคนเท่านี่นะมันตึงเหมือนกันกูตีนะไผว่าไผสอนอย่างตึงมาได้แม่น่ะหูกูยังมาถ้ามาสอนแม่แม่น่ะอยู่มาจนเท่าละ เป็นได้เป็นได้ มีก็คนเหงาตัวอันน่ะที่เปิดประตูบ้านให้คนแปลกหน้าเข้าบ้านจำได้ก่อ
มีกับคนเหงาตาอากา
มีกับคนเหงาตาอากาคนเหงาคนเหงาตาอากา
นี่ ก็มันอู้ดีขนาดหรอแล้วมันก็แต่งตัวดีอ่ะแล้วไผ่จะไปหู้ว่ามันจะเป็นจี
เอออุ้ยสตังไกนะอยู่ได้อยู่เขียมนี่นะเสาะหยากแกตายได้มาเสี่ยงก้าหมออีแม่มซองปันอู้มันใจเรื่องก่อนเนี่ยเฮ้ยลมมาดีลมมาดีลมมาดี
ผมมันว่าแม่มันนะเนาะ